สวัสดีครับ Lifeinside Podcast Podcast ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ผ่านมุมมองที่แตกต่างไปกับผมเสวรพล ขงเบ้งแห่งสามก๊กครับเคยกล่าวไว้ว่า คนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้เนี่ยคือคนที่ฉลาดที่สุด ก็ถือว่าเป็นวลีที่โดดเด่นและก็แสดงถึงวิสัยทัศน์ของยอดนักวางแผนแห่งสามก๊กเลยนะครับ แต่รู้หรือไม่ครับก็มีคนบางคนที่รู้ว่าตัวเองรู้แต่ประเมินว่าตัวเองรู้ดีที่สุด หรือเรียกว่าอาการประเมินตัวเองสูงเกินไป และนี่คือสาเหตุที่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือทัศนคติ แต่มันเป็นอาการหนึ่งครับ ที่เรียกว่าอาการ dunning kruger effect อาการ dunning kruger effect เนี่ย คืออาการที่ทะนงในความสามารถของตัวเอง คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองแน่ คิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ จนบางทีเนี่ยมันเป็นอาการที่เราเองเห็นปัญหาอยู่ข้างหน้าครับ แก้ปัญหาได้ แต่คิดว่าปัญหาที่แก้ได้เนี่ยเป็นปัญหาที่ง่ายและแก้ถูกทาง เคยเป็นไหมครับ บางทีเราทำงานเจออุปสรรค ถามคนคนนั้นนะครับ คนคนนั้นก็แสดงวิสัยทัศน์นู่นนี่นั่นแก้ปัญหาไป ปรากฏว่าไปผิดทาง อาการแบบนี้ครับจะตรงข้ามกับอาการ imposter syndrome นะครับ imposter syndrome เนี่ยก็คือเป็นอาการที่ไม่มั่นใจในตัวเองว่าเป็นคนเก่ง มีความประหม่ามีความกลัว ว่าตัวเองดีไม่พอ เป็นอารมณ์เหมือน perfectionist นะฮะ แต่ทีเนี้ยในอาการของ dunning kruger effect เนี่ย มันเกิดจากการที่เราอะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ เรียนรู้ไปถึงจุดหนึ่งอะฮะ แล้วคิดว่าตัวเองเข้าใจดีทั้งหมดละ มั่นใจตัวเองมากๆเลย ในมุมปรัชญาเนี่ยก็คือการหลงอยู่ในความคิดตัวเองนั่นแหละครับทำให้เกิดอาการที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร อาการนี้ครับคือเป็นอาการที่น่ากลัวนะครับ เคยได้ยินเรื่องเล่าของฮิตเลอร์อยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเอามาแบ่งปัน ฮิตเลอร์บอกว่าถ้าเขาเจอคนที่ฉลาดแต่พูดน้อยเนี่ยเขาเอาไว้ แต่ถ้าเขาเจอคนที่ไม่ฉลาดและพูดน้อยอีกก็ยังคงเอาชีวิตไว้ และถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ฉลาดและพูดเยอะเนี่ยเขาก็เอาไว้ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ฉลาดเลย แต่พูดเยอะเนี่ยฮิตเลอร์สังหารทิ้งครับ ลองย้อนกลับมาที่ตัวเองครับว่าตัวเองเป็นแบบนี้หรือเปล่าอาการที่กล่าวไปข้างต้น ถ้าเป็นเนี่ยก็ต้องรีบแก้ไขด่วนๆนะครับ และคำถามคือวิธีแก้ทำอย่างไร ก็ต้องบอกว่าเราอาจจะต้องพยายามสงบสติอารมณ์ แล้วก็พยายามที่จะเปิดใจครับ รับฟังสิ่งใหม่ๆ ถ้าคิดว่าตัวเองรู้จุดนี้สุดทางแล้วเนี่ย ลองหาสิ่งใหม่ๆทำดูครับ ไปลองเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่ไม่เคยทำ เช่น ถ้าเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์นะฮะ สอนมา 10 ปีแล้ว แน่นอนว่า10 ปีการเป็นคุณครูสอนประจำชั้น มันก็คงต้องพูดเรื่องเดิมๆในหลักสูตร ปี 2 ปีแรกยังมีความสุขครับกับการเรียนรู้โจทย์ การเรียนรู้มุกใหม่ๆ การเรียนรู้กับนักเรียน ไปไปมาๆเข้าปีที่ 4 ที่ 5 เริ่มครับ เริ่มวนลูป เริ่มที่จะสอนเรื่องเดิมๆละ เพราะว่าเราเริ่มที่จะสโคปตัวเอง เห็นปลายทางของการสอนวิชานี้แล้ว ในกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะต้องลองไปหาวิธีการสอนใหม่ๆดู เช่น อาจจะเป็นการสอนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในห้องเรียนมากขึ้น ลองเปลี่ยนห้องเรียนเป็นห้องแบ่งปันประสบการณ์การเรียนรู้ ร่วมกันทำโจทย์คณิตศาสตร์ที่คุณครูตั้งไว้ หรืออาจจะให้นักเรียนช่วยกันตั้งโจทย์แล้วคุณครูลองทำดูก็ได้ จะเห็นได้ว่าการบูรณาการความคิดอื่นเข้ามา แล้วก็เสริมกับความคิดเดิมเนี่ย มันจะเปิดโลกใหม่ๆ ให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งหากคุณเป็นคนที่รู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าตัวเองเข้าใจในองค์ความรู้ด้านนั้นมากๆแล้วเนี่ย ก็จงอย่าลืมครับที่จะหาองค์ความรู้ใหม่ มาแผ่กิ่งก้านองค์ความรู้เดิมที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วต่อยอด Connect the dot เหมือนอย่างที่สตีฟ จ็อบส์กล่าวไว้ เพื่อเปิดโลกกว้าง เพื่อเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ของเราให้กว้างยิ่งขึ้นไป ขอบคุณที่ติดตาม Lifeinside Podcast ใน EP นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lifeinside ด้วยนะครับ สวัสดีครับ